เช้านี้ จะขอแชร์ตั้งชื่อเรื่องว่าลำดับความสำคัญนะครับ แรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้เนี่ยก็มาจากชีวิตส่วนตัวนิดนึงว่าบางทีช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวอะไรที่ ต้องเรียงลำดับความสำคัญค่อนข้างมาก และคนนี้บางทีเราก็ไม่แน่ใจว่าอันไหนเนี่ยมันคือสิ่งที่ สำคัญ อันดับต้น อันดับกลาง อันดับปลาย รวมทั้งเราอาจจะมีสมาชิกในครอบครัวหรือคนที่เกี่ยวข้องมาช่วยเรียงลำดับว่าอันไหนมันสำคัญกว่า ก็เลยทำให้เราเริ่ม เข้าใจถึงหนังสือที่เราเคยอ่าน มากมายมา ว่าการเรียงลำดับความสำคัญเนี่ยมี ความพิเศษ มีความเฉพาะตัว มีทักษะ มีกลยุทธ์อะไรบางอย่าง อย่างเช่น 3 4 5 ข้อที่เขาพูด อาจจะต้องมาทบทวนกันดูว่า ไอ้ลำดับความสำคัญเราพิจารณาจากตรงไหน